บุฟเฟ่ปลาทับทิมสดมากเลยอะไม่มีกลิ่นคาวเลยเนื้อฟูกรอบบุฟเฟ่ก็คือ
179 บาทครับผมช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับมา3คนขึ้นไปเหลือ179
179 อร่อยอะทุกคนเหมือนได้กินแบบ 2 in 1 ทั้งปลาทั้งส้มตำทานง่ายเป็นส้มตำไทยแบบเด็กประถมเฮ้ย เริ่มมัธยมละ
เผ็ดปลายเหรอ
เริ่มมัธยมปลาย
เผ็ดปลายเหรอ
เผ็ดปลาย
โอ้แปลว่าแซ่บ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อฮะคือวันนี้นะฮะเรากำลังจะไปกาญจนบุรีกันทุกคนเฟ้นหาคล้ายๆเฟ้นบูลด็อก
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
อุ้ยนอนอิ่มเว้ย
เรา จะพยายามหาของดีของเด็ดแบบออกมาให้ทุกคนดูก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็จะไปบุฟเฟ่กันครับบุฟเฟ่เป็นบุฟเฟ่ปลาทับทิมซึ่งชื่อร้านของเขาอ่ะชื่อแพสวยบ้านน้ำใสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งชื่อร้าน
แพไข่บ้านน้ำสวย
แพ
เหรอ
ฮะ มั่วเหรอพี่บอลก็มั่วใช่ป่ะเขามีปลาทับทิมบุฟเฟ่เริ่มต้น179
ปลาทับทิม
บาทไป ครับ
รีบไปดีกว่า
โหตกหนักแล้ว พอพูดถึงปลาพี่เราเคยรีวิวอะไรกันบ้างไหมเกี่ยวกับปลา ข้าวปลาแกะป่ะ
ข้าวปลาแกะ
อันนึงอันนั้นเป็นปลานิล
ข้าวต้มปลา
มีอะไรข้าวต้มปลา
แต่มันเป็นปลาทะเล
อันนั้นอร่อยจัดเลยปลาแบบปลาเก๋าแดงจำได้
เพราะว่า อ๋
ร้านไก่ลิฟ
ปลาต้องโกไง
อ เขาไม่นับมันไม่อยู่ในน้ำ
อยู่ในน้ำมัน
อ่ะ
บอลไม่ค่อยชอบกินปลาเว้ยทุกคนเคยแบบก้างปลาติดคอใครสักคนแกะให้บอลก็ชอบกินทันทีเลยนะ
นี่
พี่บอลไงเดี๋ยวพี่บอลแกะให้เลยนี่วันนี้เรามีน้องเชียร์มาเราให้น้องเชียร์ช่วยแกะ
จริงๆแล้วอ่ะ น้องเชียร์
มาแกะปลา มาแกะปลา
ตอนนี้นะครับบอลก็ถึงแล้วทุกคนนี่ร้านชื่อแพอาหารวิวสวยน้ำใส
แต่ดูครับตอนทางเข้าที่เราเข้ามา หันไปดูข้างหลัง
ถือว่าเป็นร้านลับไหม
โอ้โหดูทางเลย
ร้านลับอยู่ปะ
ครับ
ก็ลับอยู่นะ
เย็นไม่น่ามีใครกล้าเข้า
ถือเป็นร้านที่ทุกคนต้องตั้งใจมากินไง
ไปเข้าไปเลยอะ เหมือนร้านนี้เขาชอบสีชมพูนะดูดิ
มอไซค์ชมพู
มอไซค์ชมพูโต๊ะก็สีชมพู
อุ้ยฉลามชอบงับคุณมาอีกแล้ว
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
เปิด9 โมงปิด4 โมงเย็นค่ะ แต่ถ้าวันไหนของหมดก่อนก็จะปิดเร็วขึ้น
อันนี้คือเจ้าของร้าน
ใช่เลยจ้าแม่ครัว
อุ้ยไม่ใช่ค่ะอันนี้คือลูกน้องนะคะ อันนี้ลูกน้องนะคะเงินเดือนก็ไม่ได้เลยค่ะ มีอะไรถามแม่ครัวได้นะคะตอนนี้แม่ครัวกำลังว่างตอนนี้มีเวลาคุยได้เพราะว่าป้ากับขี้โม้เหมือนกันนะลูกนะ
ได้เลยเยี่ยมเลย
โอเค รู้เรื่องเลย
มีกี่เมนูเนี่ยครับคุณป้า
30 เมนูครับผม
30 เมนู
ครับผม
บุฟเฟ่ก็คือ
179 บาทครับผมช่วงนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับมา3คนขึ้นไปเหลือ179 แต่ถ้าราคาปกติตอนนี้ขยับเป็น199แล้วลูกเพราะว่าตอนนี้ป้าไม่ได้เลี้ยงเองแล้วลูก
179 อ๋อถ้าปกติ แล้วมีเวลาจำกัดไหมครับ
จำกัด2 ชั่วโมงลูก
2 ชั่วโมงทานเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ลูก ใช่
ได้กำไรอ่ะ
อ๋อคือว่า
บาทเนี่ย
กินเยอะแค่ไหนป้าไม่ว่านะลูกขอให้กินให้หมดลูกกินไม่หมดป้าขอปรับขีดละ30 บาท สั่งน้อยกินไม่หมดป้าห่อใส่กล่องกลับบ้านให้โอเคไหมอ่ะ
นี่เมนูก็ประมาณนี้นะเยอะมากเลย
ตอนนี้ป้ากำลังฮอตลูกช่อง YouTube มาบานแบะเลย
บานแบะ
อันไหนอร่อยสุดฮะ
อร่อยทุกอย่างค่ะ
ไข่เจียวไข่ดาวยังอร่อยเลย โอ้ยไข่เจียวไข่ดาว
อร่อยทุกอย่าง
เอานี่ดีกว่าปลาทับทิม3รสมันจะได้แบบเปรี้ยวหวานทุกอย่างครบปลาทับทิมทอดมะนาว
ตำไทย
ปลาทับทิมทอดมะนาวอ๋อตำไทยมีตำปูปลาร้าป่ะอ๋อ
ตำไทยไหม
เห็นมีปลาร้าอยู่ตรงนู้น
อ๋อซื้อมากินเอง
ไข่เจียวไข่ดาวพี่บอลยังไม่เห็นเมนูกะเพราหมูหมักลาบหมูยำวุ้นเส้นหมูยอไส้กรอกทอดต้มแซ่บกุ้งอบวุ้นเส้นอยากกินอ่ะจัดไปดิกุ้งอบวุ้นเส้น
1 2 3 4 5 6 อย่างละคือยังไงมันก็คุ้มมาปลาตัวหนึ่งปลาทิมทั่วไปก็สั่ง
เอายำด้วยยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้น ติ้งตองสั่งเสร็จละเดี๋ยวเอาไปให้เขาก่อน
เบอร์โต๊ะ
น้ำบริการตัวเองเบอร์โต๊ะมีเบอร์ด้วยเหรอ อันนี้ชื่อโต๊ะอะไรฮะ
โอ้โหยากเชียว
ถูกป่ะพี่จริง ใช่
ไปลุ้นไปลุ้น
ไปส่งชื่อมาถูกป่ะ
ถูกไม่เป็นไรพี่พวกหนูรู้ก็พอละ
ถูกไม่ถูกเหรอ
ถูกไหมลืมซะละอี ซะละอีกัน
ชื่อโต๊ะนี่ตั้งจากอะไรครับ
ลูกหลานค่ะคนในบ้าน
อ๋อชื่อ ตามนี้เลยฮะ
ใช่ค่ะ
โหถึงขั้นกูมอง
ข้าวนะฮะก็ตักเองบริการตัวเองทุกอย่างน้ำดื่มตักเองหมดเลยเขาบอกว่าหยิบได้ทุกอย่างยกเว้นอย่าหยิบตังในร้านก็พอนะครับทุกคน มาเรามาเริ่มที่ปลากระพงเอ้ยโทษครับ ปลาทับทิม3รสคืออาหารเขามาเร็วมากนะเร็วแบบเหมือนป้าเสกมาได้หมดเลยแบบเมื่อกี้แบบจับเวลาคือไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ
ก็คือมันสด
คือบอลน่ะต้องแซะกล้างก่อนดูว่ามีแบบแต่เนื้อเขาดูแน่นมากเลยนะทุกคนดูดิ
ทับทิมก้างน้อย
เหรอ
ทับทิมไม่มีก้าง
โอเคเลย ก้างใหญ่ก้างกลางใหญ่ นี่ชิมแล้วนะครับทุกคน อร่อยอ่ะทุกคนเนื้อมันแบบหนึบหนึบสดมากเลยอ่ะแบบไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วก็เนื้อฟูแน่น กรอบ มันจะได้ความแบบ เปรี้ยวอมหวานเผ็ดเบาๆแต่เมนูเนี้ยแบบ
อ่า
มันชื่นใจแน่นอนปกติเจอแต่แบบนึ่งมะนาวถูกไหมอันนี้ก็เป็นทอดมะนาวเดี๋ยวชิมน้ำก่อนว่าเหมือนอย่างนั้นหรือเปล่า
เปรี้ยวไหม
กลิ่นพริกเขียวคือแบบขึ้นตามากส่วนตัวรู้สึกว่ารสชาติยังไม่สุดเท่าไหร่ หอมมะนาว ส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่า นี่เป็นเมนูปลาทับทิมทอดแล้วก็ราดด้วยส้มตำไทยนะครับ เหมือนได้กินแบบ 2 in 1 ทั้งปลาทั้งส้มตำ ทานง่ายเป็นส้มตำไทยแบบเด็กประถม เริ่มมัธยมละ
เผ็ดปลายเหรอ
มัธยมปลาย
เผ็ดปลายเหรอ
เผ็ดปลาย
โอ้แปลว่าแซ่บ
นี่ว่าแอบสั่งได้แน่เลยว่าแบบขอแบบ
เขาเขียนอยู่ว่ารสชาติไหนเขียนบอกได้เลย
ผิดที่เราเอง
ผิดที่ผมเองครับโทษด้วยครับ มาบอลจะเริ่มกินเมนูอื่นบ้างแล้วทุกคนที่สั่งมาบอลเป็นสั่งข้าวผัดนะนี่ใหญ่มากข้าวผัดกุ้ง ข้าวเขาดูโอเคมากเลย กลิ่นกระทะหอมมาก ข้าวผัดคือ จืดเลย จืด
เพื่อมากินคู่กับปลา
เพื่อเอามากินคู่กับอย่างอื่น เม็ดข้าวคือล้วนมากแบบ เม็ดข้าวดีเขาใช้ข้าวหอมมะลิแน่นอน อร่อยมากแบบคิดถูกแล้วไม่ที่ไม่ได้ตักข้าวสวย นี่เดี๋ยวบอลกำลังจะชิม อันนี้ทุกคนเขาบอกว่าทีเด็ดเลย แกงส้มชะอมกุ้งโหชะอมแบบใหญ่มากดูนี่ กินหมดนะเนี่ยคนเดียวเนี่ยอร่อยมากจริงๆคือมันแบบครบรสอ่ะ เปรี้ยวเค็มเผ็ดปลายๆหวานๆหน่อยครบรสจริงๆอร่อยมากจริงๆอันเนี่ยต้องสั่ง กับข้าวผัดดีมาก มาชิมกุ้งอบวุ้นเส้นวุ้นเส้นดูแบบเด้งดึงเด้งดึงดีนะ
ไปไหนอะ
ไม่รู้ไปไหนเลยอ่ะ รสชาติดีนี่ว่าเขาทำรสชาติแบบ ไม่ได้จัดมากเกินไป กำลังดีวุ้นเส้นโอเค
เป็นไงเชียร์
วุ้นเส้นดีมาก แต่ยังไม่ได้กินปลาไง
ขอตัวไปกินก่อนทุกคนพี่บอลแบบจะฆ่าบอลแล้วเขาอยากกินแกงส้มมาก
เย้
นานมาแล้วยื่นมือรับทันทีอะไรเนี่ย ไหนโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
ของพี่บอลน่ากินจัง
คนเดียวเลยเหรอ
ของเชียร์ พี่กับเชียร์แบ่งกัน
<laughs>
เสียงอะไรเมื่อกี้
นี่คืออะไรเสียงกินหาง มีคนกินหางด้วยเหรอทุกคน
มีคนกินหางกินคีบกินตามีหมดอ่ะ
ข้าวผัดชะอมกันครับ
ข้าวผัดชะอมอะไรวะ
อืม
อาหารกรอบมาก
เข้าใจป่ะเนี่ย
เข้าใจละเครื่องแกงดี ไข่ปลาทอดใหม่อ่ะ
รู้เลยเหรอ ใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ไข่ไก่ ไข่น้ำมัน2ช้อนน้ำปลานิดนึง
เชียร์กินแล้วนะครับ อร่อยไหมเชียร์
อร่อย รสอะไรบ้าง
BM เบนซ์วอลโว่
โอ้ย ตัวนี้มันปลารสหรูนี่หว่า
ปลาไฮโซ
ร้อยร่อย
อิ่มนี้นะครับ179 บาทเท่านั้นนะครับ
อิ่มนี้
ใช่อิ่มแบบคือราคาคุ้มมากทุกคนปลามันสั่งไปประมาณ4ตัวปกติตัวหนึ่งอ่ะก็ โหเกือบ200แล้วป่ะปลาทับทิมอ่ะ
ใช่
ที่แบบขายกันที่กรุงเทพทั่วไปอ่ะ
ยังไม่ทำเป็นเมนูนะ
ยังไม่ทำเป็นเมนูด้วยแบบแค่นึ่งแค่เผาธรรมดา
อ่า
อันนี้คือแบบโคตรคุ้มเลยทุกคนทุกคนสามารถมาตามบอลได้เลยนะฮะปัก Google Map มาได้ที่แพอาหารวิวสวยน้ำใสนะครับก็อยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมตั้งแต่9โมงถึง4โมงเย็นครับแนะนำไม่ว่าวันไหนก็ตามจองหมดเลยเพราะคนน่ะเยอะมาก
จอง เพราะว่าเมื่อกี้ป้าเขาบอกว่าถ้าจองอ่ะจะได้ริมน้ำถ้าไม่จองเอานั่งข้างบน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะบ๊ายบาย